คุณว่าไงกับกติกานี้
ไม่ได้
ใช่พูด
พี่โทมัส
อ่อนหวาน
พี่โทมัส
เสียงหวานมาก
อ่ะงั้นได้อ่ะเอาไม่ได้ไม่ได้หยิบมาได้แค่คนละหนึ่งชิ้นหยิบได้วางเสื้อหลุดนะคุณต้องแยกกันฮะเอาละฮะหยิบมาแล้ว กล้องได้
เฮ้ย ทุกคนผม
ถูกไหมฮะผมขออนุญาตดูได้ไหมฮะอันนี้ถูกนะทีมงานนะ
ถูกไหมครับอันเนี้ย
ถูกนะถูกนะโอเค และ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ผลิตภัณฑ์คือ Baby My Baby Oil White Sakura ครับ เอาละฮะคุณคุณต้องแยกกันฮะคุณต้องแยกเออเดี๋ยวฮะระวังเสื้อหลุดนะคุณต้องแยกกันฮะเอาละฮะหยิบมาแล้ว
นี่เลือกเบบี้มายเหรอ
ใช่แล้วทำไมอ่ะจะให้เลือกกล้องเหรอ
เปล่า สงสัยไงก็เลยถาม
อ๋อ ช่วงนี้ขี้สงสัยนะ
เรียบร้อยค่ะ